วิธีใช้งานปฏิทินการจองห้องพัก รายงานปฏิทินการจองห้องพักจะแสดงข้อมูลห้องพักที่มีการใช้งานและถูกจอง ในรูปแบบปฏิทินให้เราเห็น หากต้องการแสดงเวลาที่เข้าพักพร้อมกับเบอร์ห้องพักให้ติ๊กแสดงเวลา หากต้องการแสดงเฉพาะเบอร์ห้องพักให้ติ๊กเอาแสดงเวลาออกไปให้เป็นว่าง ตัวเลือกตรึงแถววันที่หากถูกเลือก แถวแรกที่เป็นวันที่จะเลื่อนตามลงมาเมื่อเราเลื่อนหน้าจอ และข้อมูลการเข้าพักในวันนั้นๆจะแสดงทั้งหมด หากตัวเลือกตรึงแถววันที่ถูกเลือกให้เป็นว่าง แถวแรกจะไม่เลื่อนตามและข้อมูลการเข้าพักจะถูกย่อ สีฟ้าคือการเข้าพักข้ามวัน สีขาวคือการเข้าพักภายในวันเดียวกัน สีเหลืองคือการจองห้องพัก จบวิธีใช้งานปฏิทินการจองห้องพัก